สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ อากีดะห์โดยอาจารย์อับดุลฮาลีม สุไลหมัด
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا المتفرد على تصريف الأحوال على التفصيل والإجمال تقديرا وتدبيرا المتعالي بعظمته ومجده الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد. ขอความสันติสุขความเมตตาปราณีตลอดจนความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดประสบกับท่านพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับที่ได้ให้เกียรติติดตามรับรับฟังรายการอัลอะกีดะห์ทางวิทยุเสียงอิสลามที่เคารพรักทุกท่านนะครับสำหรับอัลอะกีดะห์ในวันนี้นะครับเราก็จะมาต่อกันในเรื่องราวของ กิตาบุชัรฮุสซุนนะห์นะครับที่เกี่ยวข้องกับ บทอารัมภบทที่เกี่ยวข้องกับ อิสลามของเราว่าแรกเริ่มเดิมทีอิสลามของเรานะครับมีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วก็จะต้องมีส่วนต่อขยายในลักษณะแบบไหนนะครับซึ่งเมื่อครั้งที่แล้วเราก็ได้พูดถึงเรื่องของอะห์ลุสซุนนะติวัลญะมาอะห์นะครับก็คือกลุ่มคนที่ยึดมั่นในซุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ยึดมั่นอยู่กับความถูกต้องแล้วก็ผู้นำที่ยืนหยัดอยู่ในความถูกต้องเพราะฉะนั้นนี่คือญะมาอะห์คำว่าอะห์ลุสซุนนะติวัลญะมาอะห์หมายถึงคนที่มีลักษณะแบบนี้แล้วก็ญะมาอะห์นะครับแรกที่ อิสลามได้เกิดขึ้นมาในอิสลามก็คือญะมาอะห์ของบรรดาซอฮาบะห์นะครับในช่วงยุคของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ทรงให้การรับรองนะครับว่าใครก็ตามที่ไม่ปฏิบัติตามแนวทางของซอฮาบะห์นะครับคนกลุ่มนั้นนะครับจะได้รับการลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับและท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับก็ได้กล่าวสำทับถึงความดีงามของที่เกิดขึ้นกับคนคนในยุคนี้คนในกลุ่มนี้นะครับว่าเป็น กุรูนนะครับเป็นช่วงเวลาห่วงเวลาเป็นศตวรรษเป็นหนึ่งร้อยปีที่ดีที่สุดเป็นระยะเวลาสามร้อยปีด้วยกันนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าระยะเวลาที่หลังจากนั้นแล้วจะไม่มีสิ่งที่ดีงามมีครับแต่มันจะไม่ดีเท่าความดีงามในสมัยนั้นหรอกนะครับเพราะว่า ยิ่งออกห่างออกไปนะครับอิสลามของเราเนี่ยยิ่งออกห่างออกไปเนี่ยมันก็เหมือนความบริสุทธิ์เนี่ยมันยิ่งน้อยลงไปน้อยลงไปนะครับเหมือนน้ำในแม่น้ำนะครับท่านพี่น้องฝนพอเวลามันตกมาจากฟ้าเนี่ยนะครับตกมาจากฟ้าเนี่ย มันกลายมันมันกลั่นออกมากลายเป็นน้ำบริสุทธิ์ใช่ไหมครับน้ำใสกิ้งเลย แต่พอเวลามันตกสู่ยอดเขาเนี่ยนะครับตกสู่ยอดเขาทันทีที่มันสู่ยอดใบไม้ก่อนต้นไม้ที่มันอยู่บนภูเขา โดนใบไม้นะครับไหลลงมาตามกิ่งตามก้านเรื่อยลงมาตามต้นจนกระทั่งมาถึงโคนนะครับมารวมตัวกันนะครับไหลจากยอดเขาสู่ตีนเขากลายเป็นร่องน้ำไหลลงสู่แม่น้ำท่านพี่น้องลองดูแม่น้ำต่อน้ำที่มันมาถึง มาถึงตอนถึงแม่น้ำสิท่านพี่น้องเห็นเป็นยังไงครับ น้ำแดงเลยใช่ไหม น้ำขุ่นเลยใช่ไหม แสดงว่าทั้งๆที่ตอนที่มันตกมาจากฟ้าเป็นยังไงครับน้ำฝนใสกิ้งเลยใสสะอาดไม่มีตะกอนไม่มีอะไรทั้งสิ้นแต่ทำไมพอเวลามันมาถึงท้องแม่น้ำมันกำลังจะไหลลงทะเลมันเต็มไปด้วยขยะใช่ครับยิ่งมันต้องผ่านระยะทางยิ่งไกลเท่าไหร่ความบริสุทธิ์มันจะค่อยๆลดน้อยถอยลงไปเพราะมันต้องเก็บกวาดเอาสิ่งสกปรกนะครับมันจะมีสิ่งเจือปนที่แอบปลอมปนมากับน้ำอันนั้นน้ำไม่ได้เปลี่ยนสภาพครับ นะตัวของน้ำยังบริสุทธิ์เหมือนเดิมแต่สิ่งเจือปนต่างๆที่มันเข้ามาเข้ามาเข้ามาจนกระทั่งเรามองเห็นว่าน้ำเนี่ยกลายเป็นน้ำสกปรกที่ไม่สามารถเราจะเอามือไปล้างเนี่ยยังต้องคิดเลยโหมันสกปรกขนาดนี้เลยเหรอน้ำในแม่น้ำ นะน้ำเหลืองเลยน้ำแดงเลยมันอยู่ที่ว่ามันจะต้องผ่านพื้นที่ใดมานะครับถ้าผ่านพื้นที่คลองมาน้ำก็จะออกขาวเป็น เป็นเป็นอะไรล่ะฮะเป็นคล้ายๆเอ่อ เอ่อ เอ่อเหมือนเหมือนเหมือนน้ำที่มันขุ่นๆท่านพี่น้องเคยเห็นน้ำขุ่นไหมแต่ถ้าเกิดน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขาน้ำจะออกมาแดงใช่ไหมครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่ามันจะต้องผ่านดินประเภทไหนมานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอิสลามของเราเหมือนกันนะน้ำที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮาอิสลามที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เหมือนดังน้ำบริสุทธิ์ที่มาจากฝน นะครับที่มาจากก้อนเมฆพอเวลาทันทีที่มันร่วงลงสู่ต้นไม้คือท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับยังตอนนั้นยังเป็นน้ำบริสุทธิ์อยู่นะครับยังเป็นน้ำบริสุทธิ์ท่านพี่น้องไปลองดูเลยพอเวลาฝนตกเนี่ยเอาแก้วไปรองน้ำที่อยู่บนที่อยู่ตามกิ่งไม้เนี่ย สะอาดไหมฮะยังเป็นน้ำใสยังเป็นน้ำสะอาดอยู่แต่ทันทีที่มันตกสู่พื้นนั่นแหละน้ำมันก็จะค่อยเปลี่ยนเปลี่ยนไปไม่ได้หมายความว่าน้ำมันจะเปลี่ยนสภาพแต่ความสกปรกต่างๆที่มันถาโถมเข้ามามันทำให้น้ำนั้นเกิดความสกปรกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นสามร้อยปีแรกก็คือห้วงเวลาที่อิสลามเนี่ยยังอยู่ในช่วงที่ได้รับการทนุถนอมอย่างมากที่สุดได้รับการปกป้องอย่างมากที่สุดแต่หลังจากนั้นนะครับทันทีที่อิสลามของเรานะครับ ในผ่านสามร้อยปีไปแล้วได้แพร่ขยายนะครับขจรกระจายออกไป นะครับสิ่งดังกล่าวนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องที่ดีงามเป็นสิ่งที่ดีงามสำหรับ ศาสนาอิสลามของเราแต่ในทางกลับกันนะครับ มันก็จะมีความไม่ดีงามที่มันเข้ามา เจือปนอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นอิสลามที่แพร่ขยายออกไปในเปอร์เซียแพร่ขยายออกไปจนกระทั่งถึงโรมนะครับแพร่ขยายออกไปถึงแอฟริกา ไอความคิดความอ่านนะครับหรือว่าสิ่งความเชื่อต่างๆที่เคยมีอยู่ในอาณาจักรเหล่านี้อยู่ในในกลุ่มชนพวกนี้นะครับมันก็ยังมีอยู่และมันก็จะค่อยๆประสาทเขาเรียกว่าสอดประสานกันนะครับกับอิสลามนะครับมีบางเรื่องบางราวที่ทิ้งได้แต่ก็ยังมีบางเรื่องบางราวที่ไม่สามารถละทิ้งได้ก็จะ แปรรูปหรือแปลสภาพเข้ามาให้เป็นหน้าตาของอิสลามนะครับให้มาอยู่ในหน้าตาของอิสลามทั้งๆที่จริงๆแล้วบางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้มีพื้นฐานมาจากเรื่องราวของอิสลามเลยก็ว่าได้นะครับเหมือนมีบางสิ่งหลายหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับที่เราเห็นพบเห็นในสังคมอิสลามของเราเนี่ยนะครับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะครับไม่มีอยู่ในอิสลามของเราเลยแต่เนื่องจากว่าเราอยู่ในสังคมที่อยู่ร่วมกับศาสนาอื่นนะครับบางครั้งบางคราวบางพิธีการบางพิธีกรรมเนี่ยนะครับเราก็ได้รับอิทธิพลมาจากความเชื่อของคนที่อยู่ร่วมในสังคมของเรานั่นเองนะครับเราก็มาเขาเรียกว่ามาประดิษฐ์นะครับมาประดอยมาประยุกต์นะครับจนกระทั่งกลายเป็นรูปแบบของอิสลามนะครับรูปแบบของอิสลามนั่นเองทั้งๆที่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อิสลามซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องให้ความระมัดระวังในระดับหนึ่งนะครับ เมื่อครั้งที่แล้วท่านอิหม่ามบัรบาฮารีบอกว่าเพราะฉะนั้นซอฮาบะห์ญะมาอะห์กลุ่มแรกก็คือญะมาอะห์ของบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยคนพวกนี้ก็คือกลุ่มอะห์ลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์เพราะฉะนั้นเราทราบแน่นอนอันนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องรับทราบนะครับจะต้องเราจะต้องทำใจยอมรับโดยปริยายด้วยเราไม่มีทางเถียงได้เลยฮะว่าจะมีใครดีไปกว่ากลุ่มซอฮาบะห์ เพราะคนพวกนี้รับอิสลามอันบริสุทธิ์จากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ฟามันลัมยะคุซอันฮูแต่ปรากฏว่าท่านอิหม่ามบัรบาฮารีซึ่งอยู่ในช่วงนะครับช่วงท้ายของศตวรรษที่สามเนี่ย นะครับมองเห็นแล้วว่าสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สัญญาเอาไว้ได้ทรงบอกเอาไว้เนี่ย นะครับที่บอกว่าถ้าท่านรอซูลรับประกันแค่สามร้อยปีแรกว่าเป็นกลุ่มชนที่ดีที่สุดแต่หลังจากนั้นท่านอิหม่ามบัรบาฮารีสัมผัสได้ฮะถึงความ ปลอมปนที่มันผสมปนเจือเข้ามาในอิสลามฟามันลัมยะคุซอันฮุม ท่านก็เลยพูดสรุปเอาไว้ว่าฟามันลัมยะคุซอันฮุมใครก็ตามนะครับ <coughs> ที่ไม่ได้รับอิสลามหรือไม่ได้นำพาอิสลามเนี่ย ผ่านทางช่องทางของบรรดาซอฮาบะห์ไม่ได้รับอิสลามผ่านซอฮาบะห์ก็พูดง่ายๆว่าเอาอิสลามมาจากคนอื่นที่ไม่ใช่ซอฮาบะห์ นะเอาอิสลามมาจากช่องทางอื่นที่ไม่ใช่ผ่านทางซอฮาบะห์ฟะกอดดอลละท่านบอกว่าคนพวกนี้หลงทางแน่นอนดอลละหลงทางแน่นอนนะครับไปไม่ถูกแล้ว หรือถ้าไปก็ไปผิดทางนะครับวะบะตะดะอะ หลงทางไม่พอยังทำสิ่งที่เป็นบิดอะห์ด้วย ยังทำสิ่งที่เป็นบิดอะห์ด้วยท่านพี่น้องครับแน่เลยครับคนที่หลงทางเนี่ยไม่สามารถที่จะ อะไรล่ะ ถ้าไม่เดินทางย้อนกลับไปจุดเดิมแล้วก็เริ่มเดินทางใหม่เนี่ยถ้ายังมุทะลุต่อไปตามหนทางที่ตัวเองหลงไปแล้วเนี่ย สักวันหนึ่งก็คงต้องประดิษฐ์อะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเพื่อทดแทนสิ่งที่ตัวเองหาไม่เจอ นะครับเหมือนเหมือนกับเหมือนกับคนที่ไม่เอาจากซอฮาบะห์เนี่ยแหละครับ คนที่ไม่รับซอฮาบะห์เนี่ยถามจริงๆว่าในเมื่อเรารู้แล้วว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยประทานอัลกุรอานประทานหะดีษประทานศาสนาอิสลามนะครับผ่านทางท่านจิบรีลให้มาให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้เผยแพร่ เพราะฉะนั้นมันก็คือช่องทางเดียวถ้าวันนี้ซอฮาบะห์ไปหาคนอื่นถามว่าซอฮาบะห์จะได้อิสลามมาไหมครับ ไม่มีทางครับซอฮาบะห์ก็หลงเหมือนกัน นะ ไม่มีทางหรอกครับที่ซอฮาบะห์จะอยู่ในร่องในรอยถ้า ยังไปหาอิสลามที่อื่นเหมือนที่ครั้งหนึ่งท่านท่านอุมัรอิบนุคอตตอบนะครับ ถือหนังสือ กิตา เขาเรียกอะไรนะ หนังสือคัมภีร์นะครับคัมภีร์เตารอตนะในยุคนั้น คัมภีร์เตารอตนะครับ ไปหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลพอเห็นอย่างนั้นก็ถามท่านอุมัรว่า อ้าวอุมัรไปอ่านหนังสือแบบนี้ทำไมล่ะหนังสือที่มัน บิดเบือนไปแล้วเนี่ยหนังสือที่มัน เขาเรียกว่าอะไรนะถูกสังคายนาไปแล้วไม่ใช่ต้นฉบับเดิมแล้วที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านอุมัรก็บอกว่าฉันอ่านก็เพื่อที่จะได้เพิ่มเติมความรู้รอบตัวของฉันว่าเออดูสิศาสนาอื่นเขาเป็นยังไงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่ยอมนะครับที่จะให้ท่านอุมัรอ่านหนังสือเล่มนี้ต่อ ท่านถามว่าอิสลามที่แท้จริงความถูกต้องที่แท้จริงที่ท่านท่านได้รับจากฉันเนี่ยไม่เพียงพอหรอกหรือเพราะอะไรฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราไปหาอิสลามจากที่อื่นเนี่ยนะครับแน่นอนละ ในเมื่อมันไม่ได้มาจากต้นฉบับเนี่ยยังไงมันก็ไม่ใช่ของแท้ มันเป็นของก๊อปแล้วท่านพี่น้องคิดว่าของก๊อปเนี่ยมันจะได้ดีเหมือนของแท้ไหมครับ ยกตัวอย่างง่ายๆสินค้าที่ท่านพี่น้องใช้ของก๊อปอยู่เนี่ยนะครับมันอาจจะดูเหมือนแหละดูผิวเผินเนี่ยเหมือนแหละแต่พอเวลาไปดูเป็นไงครับกระเป๋าเออเห็นโอ้โหความต่างเลย เดินเดินเดินเข็มนะวิธีการเดินเข็มวิธีการเย็บความละเอียดนะครับความนุ่มของหนังความ ละเอียดสีสันนะครับมันมีความต่างกันชัดเจนระหว่างของก๊อปกับของเทียมเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ซอฮาบะห์ไปหาของเทียมอิสลามที่มาหาเราก็ต้องเป็นอิสลามแบบเทียมๆแหละครับแต่ว่าโชคดีนะครับที่ซอฮาบะห์นะครับรับอิสลามจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพียงแหล่งเดียวเท่านั้น เพียงแหล่งเดียวจริงๆไม่มีคนไหนไปหาอิสลามที่อื่นเลยนะมีใครไหมท่านรอซูลอยู่ที่เมืองมะดีนะห์นะครับ นั่งอยู่ที่เมืองมะดีนะห์แต่นู่นไปไปไปเรียนอิสลามที่เยเมนไปเรียนอิสลามที่ เมืองอื่นๆนะครับไปไปเรียนอิสลามที่เปอร์เซียไปเรียนอิสลามที่ อะไรล่ะแอฟริกาใต้ไม่มีครับตอนนั้นทุกคนถ้ามีปัญหาอะไรมีความไม่เข้าใจอะไรทุกคนเดินมาหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งหมดไม่ว่าจะอยู่เมืองต่างเมืองก็ตาม ท่านพี่น้องสังเกตได้ว่าในหน้าประวัติศาสตร์นะครับพอเวลา คนที่เขาจะจะเข้ารับนับถือศาสนาอิสลามเขาไปคอยนบีที่มักกะฮ์ไหมเปล่า เขาก็จะแต่งตั้งตัวแทนมาแล้วไปดูซิท่านนบีมุฮัมมัดนั่นที่อยู่ที่เมืองมะดีนะห์นั่นเขาบอกอะไรเขาสอนอะไรไปเอามาจากตัวท่านนบีโดยตรง เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือกระบวนการนี่คือขั้นตอนที่ถูกต้อง นะครับในการตะลักกีในการตะลักกีก็คือในการรับอิสลามเนี่ยจนกระทั่งเผยแพร่มาสู่เรา นะครับแม้กระทั่งพวกเราเองตอนนี้นะครับ หลายต่อหลายคนนี่ใฝ่ฝันเหลือเกินนะครับอยากจะได้มีโอกาสไปเรียนที่มะดีนะห์ นะครับได้ขึ้นชื่อว่าเป็น เมืองที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้ชีวิตบั้นปลายของท่านที่นั่น นะครับเป็นเมืองที่ ได้รับการคุ้มครองจากมาลาอิกะห์นะครับเป็นเมืองที่มีคุณค่ามีความประเสริฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสิ่งหนึ่งที่ เมืองมะดีนะห์ได้นะครับได้รับสิทธิพิเศษมากกว่าเมืองอื่นๆก็คือท่านรอซูลบอกว่าอินนัลอิสลามลายะซุรุอิลัลมะดีนะติกะมาตะซุรุลฮัยยะตุอิลาจุฮริฮา นะในวันกิยามะห์ใกล้ๆวันกิยามะห์เนี่ยนะครับอิสลามเนี่ยนะครับที่แพร่ไปขจรกระจายไปทั่วโลกเนี่ย นะครับอิสลามจะค่อยๆหด ค่อยๆหดค่อยๆถอย จนกระทั่งกลับไปสู่เมืองมะดีนะห์ หมายความว่าก็จะตั้งกลับไปสู่ที่ตั้งที่เริ่มเผยแพร่ออกมาตั้งแต่ที่แรกนะครับใกล้ๆวันกิยามะห์เนี่ยอิสลามจะค่อยๆถอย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 นะครับเรื่อยไปจนกระทั่งกลับไปสู่เมืองมะดีนะห์เหมือนกับงูที่พอเวลามันออกไปหากินเนี่ยนะครับพอมันกินจนอิ่มมันกลับไปไหนฮะมันก็จะเลื้อยกลับไปที่รูของมัน อิสลามก็จะเป็นเช่นนั้นอิสลามเพราะฉะนั้น ปลายทางหรือเขาเรียกว่าเขาเรียกเขาจะเรียกว่าอะไรนะ ปลายทางแต่ผมก็นึกไม่ออกนะเขาเรียกว่าอะไร สิ่งที่จะเป็นจุดสุดท้ายที่อิสลามนะครับ จะต้องกลับย้อนเข้าไปก็คือกลับไปที่เมืองมะดีนะห์ไม่ใช่เมืองมักกะฮ์นะครับกลับไปที่เมืองมะดีนะห์ นี่คือสิ่งที่ เมืองมะดีนะห์ได้รับ สิทธิพิเศษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะได้ยินลูกหลานบางคนนะครับที่ เรียนศาสนาและภาษาอาหรับเนี่ยใฝ่ฝันกันเหลือเกินนะครับใฝ่ฝันกันเหลือเกินนะครับว่าจะได้มีโอกาสไปเรียนต่อที่เมืองมะดีนะห์นะครับก็ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้ ทรงประทานความสำเร็จได้ทรงทำให้ความฝันของทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสเป็นจริงนะครับแต่ในฐานะที่เคยเรียนอยู่ที่นั่นเหมือนกันก็อยากจะ นะครับฝากฝากนะครับว่าอย่ามองเห็นแค่ว่าเมืองมะดีนะห์เนี่ยนะครับ เป็นเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงนะหรือเป็นเมืองที่ไปอยู่มะดีนะห์แล้วรู้สึกว่าตัวเองเกรดสูงขึ้นมานะครับดีกรีสูงกว่าที่อื่นนะครับจริงๆแล้ว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เปิดโอกาสให้ใครต่อหลายคนเนี่ยได้ไปร่ำเรียนได้ไปศึกษาได้ไปอยู่ที่เมืองมะดีนะห์เนี่ยได้เห็นบรรยากาศนะครับได้เห็นมัสยิดของท่านนบีได้เห็นบรรดาฮะละกอฮ์นะครับวงการศึกษาต่างๆที่อยู่ในเมืองมะดีนะห์เนี่ยนะครับอยากจะให้ทุกคนใช้โอกาสนั้นให้ได้เกิดประโยชน์มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับอย่าใช้โอกาสเพียงแต่ว่าไปชุบตัวนะครับกลับมาแล้วโอ้ได้เรียนมะดีนะห์จบจากมะดีนะห์มานะครับแล้วก็จะมาพูดมาสอนจะอะไรก็แล้วแต่ ขอให้ตระหนักว่าสิ่งที่เราจะเอามาสอนนั้น มันคือหลักธรรมคำสอนของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่อยากจะย้ำเตือนนะครับอย่าเห็นกับเงินเดือนเพียงแค่ เจ็ดแปดร้อย เหรียญนะครับ เจ็ดแปดร้อย เหรียญแล้วบอกโอ้ไปอยู่มะดีนะห์ได้เงินเดือนดีมีหอพักมีสวัสดิการดีนะครับไม่ต้องออกเงินเอง อันนั้นไม่ใช่ปัญหาครับท่านพี่น้องอันนั้นไม่ใช่ประเด็นอย่าให้มันเป็นประเด็นใหญ่นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานความสะดวกให้กับคนที่นะครับอะไรล่ะพระองค์จะทรงประสงค์ให้ได้รับความดี แต่สิ่งที่ถูกต้องก็คือมายุริลิลลาฮุค็อยรอนยุฟักกิฮุฟิดดีนต่างหากล่ะ ใครก็ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์จะให้เขาได้รับความดีงามนะครับไม่ใช่ในโลกดุนยาอย่างเดียวนะทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ยูฟักกิฮุฟิดดีนอัลลอฮฺจะให้เขาเข้าใจในศาสนาของพระองค์ นะครับแต่ถ้าเกิดวันนี้เราไปแล้วก็เรียนบ้างไม่เรียนบ้างนะครับหรือว่าตั้งใจไปก็ไปเรียนอย่างนั้นแหละ นะฉันก็ไม่ได้จะเชื่อเขาหรอกของมะดีนะห์เนี่ย นะได้ข่าวว่ามันเป็นคณะใหม่หรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่นะ ฉันก็ไปเรียนอย่างนั้นแหละฉันก็จะได้ชื่อว่ากลับมาแล้วอ้าวไปเรียนมะดีนะห์มาแล้วนะครับจะไปเรียนหรือจะไม่เรียนจะไปแล้วเรียนหรือจะไปแล้วไม่ได้เรียนหรืออยากจะไปแต่ไม่ได้ไปอะไรก็แล้วแต่ ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราท่านทุกคนอยู่ในแนวทางก็แล้วกันนะครับไม่ว่ากันนะครับใครจะคิดยังไงใครจะอะไรยังไงเราไม่ว่ากันเพราะเป็นเรื่องที่ว่ากันไม่ได้แต่เป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องถูกถามจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเพราะว่าจริงๆมีคำพูดหนึ่งที่ผมเคยได้ยินมาแล้วรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะครับที่ มีบางคนบอกว่าโอ๊ยไปเถอะไปเรียนมาดีนะนะครับไปเอาเงินเดือนมันมากินแล้วก็ไม่ต้องฟังมันหรอกว่ามันจะสอนอะไรนะ นะครับท่านพี่น้องครับ เงินเดือนแค่แปดร้อยนะแปดร้อยเหรียญก็คือประมาณแค่ เจ็ดพันกว่าบาทเนี่ยนะท่านพี่น้อง ถ้าไม่เชื่อก็ไม่ต้องไปเอาของเขาก็ได้นะนะถ้าใครไม่เชื่อนะครับถ้าใครไม่เชื่อก็ไม่ต้องไปเอาของเขาแหมอุตส่าห์เสียเวลาสี่ห้าปีนะครับจมอยู่กับสิ่งที่เราไม่เชื่อจมจมอยู่กับสิ่งที่เราบอกว่าผิดนะแต่สำหรับผมนะครับในฐานะที่เคยไปเรียนที่นั่นมะดีนะห์เป็นโอกาสนะครับเป็นสิ่งที่ เป็นความดีงามนะครับที่ผมได้สัมผัสไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการเรียนรู้ทั้งในมหาวิทยาลัยเองตามหลักสูตรนะครับแล้วก็การเรียนรู้นอกมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นที่มัสยิดนบีนะครับที่เราดอนะครับบรรยากาศมันเป็นบรรยากาศที่ สร้างให้เห็นถึงเขาเรียกว่าความเป็นอิสลามที่มาจากซอฮาบะห์ความเป็นอิสลามที่มีอยู่ในสมัยของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นฝากท่านพี่น้องนะครับว่าขอดุอาให้ลูกๆหลานๆของเราเนี่ยนะครับใครที่อยากจะไปเนี่ยก็ขอให้ได้แนวทางของท่านรอซูลมาก็แล้วกันนะคงไม่มีใครเราขอดุอาให้ลูกหลานของฉันไม่ต้องได้แนวทางของท่านรอซูลมานะครับขอดุอาแค่นี้แหละนะง่ายๆขอให้คนที่ไปเนี่ยอยู่ในแนวทางของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ในแนวทางที่ที่ถูกต้องก็แล้วกันมันจะเป็นยังไงก็ว่ากันไปนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือซอฮาบะห์นะครับซอฮาบะห์เพราะฉะนั้นท่านอิหม่ามบัรบาฮารีก็เลยบอกว่าใครก็ตามที่ไม่ประสงค์จะได้อิสลามผ่านทางซอฮาบะห์นะครับซึ่งจริงๆมันมีนะ มันมีคนที่ไม่ประสงค์ที่จะได้อิสลามผ่านซอฮาบะห์จะด้วยความรู้สึกส่วนตัวจะด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่ท่านอิหม่ามบัรบาฮารีบอกว่าคนพวกนี้เป็นคนดอลละ ถ้าไม่ได้อิสลามจากซอฮาบะห์คนพวกนี้บอกได้เลยว่าเดินทางหลงเสียแล้ว นะวะบะตาดะอะแล้วไม่ใช่หลงธรรมดาหลงไปแล้วก็จะต้องหลงแบบไป create อะไรขึ้นมาใหม่นะไป create ไปไป create ไปสรรหาไปค้นหาอะไรก็ตามที่มันมาทดแทนสิ่งที่เขาไม่ได้รับจากบรรดาซอฮาบะห์นั่นแหละครับมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วครับเพราะว่าถ้าเกิดคนเราเนี่ยนะถ้าเดินทางไปแล้วนะครับเดินทางจะถึงจุด มีความตั้งใจว่าจะเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งแต่ปรากฏว่าเดินทางหลงทางเนี่ย ท่านพี่น้องคิดว่า เขาต้องทำยังไงฮะถ้าเกิดเขายังดื้อดึงที่จะเดินทางต่อไปเขาก็ยิ่งหลงต่อไปเรื่อยๆพอเวลาหลงต่อไปเรื่อยๆเป้าหมายที่เขาตั้งเอาไว้ตั้งแต่ที่แรกมันก็จะไม่เกิดขึ้นเขาก็เลยต้อง สร้างเป้าหมายใหม่ขึ้นมานะสร้างเป้าหมายใหม่ขึ้นมาแต่ถ้าเกิดคนคนนั้นรู้ว่าตัวเองหลงทางเดินย้อนกลับมาแล้วก็เดินตามคนที่เขาเคยไปถึงแล้วเนี่ยแน่นอนแล้วครับเขาไม่ต้อง create อะไรขึ้นมาใหม่เลยแค่เดินตามคนที่เคยถึงแล้วแล้วเขาก็จะไปถึงเป้าหมายที่เขาได้วางเอาไว้นั่นเองเพราะฉะนั้น ฟามันฟามันลัมยะคุดอันฮุมฟะกอดฎอลละวะบะตะดะอะเพราะฉะนั้นสองสิ่งนี้พอเวลาหลงทางแล้วมันก็จะต้องมีบิดอะห์เกิดขึ้นมาแน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดหลงทางไปแล้วแล้วไปมือเปล่าๆจะมีมนุษย์มนาที่ไหนเขามองแล้วครับเออมานี่ไม่มีอะไรมาเลยนะ นะ จะถูกหรือจะผิดยังไม่รู้แหละแต่ว่าพอเวลาไม่มีอะไรขึ้นมาเลยเนี่ยไม่มีอะไรติดตัวมาเลยเนี่ยก็ดูเหมือนไม่ค่อยมีค่าไม่ค่อยมีราคาจะถูกด้อยค่าทันทีเพราะฉะนั้นก็เลยต้องหาอะไรขึ้นมาเพื่อที่จะเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเป็นการอัพราคาของตัวเองขึ้นมาอัพราคาของตัวเองขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความความเขาเรียกว่า ความผิดพลาดนะที่อาจจะเกิดขึ้นกับในชีวิตเราก็ได้ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พอดให้เราเนี่ยนะครับปลอดภัยรอดพ้นจากความชั่วร้ายของการดอลาละของการหลงหลงทางแล้วก็การที่เรานั้นจะต้องไป เขาเรียกว่าอะไรนะไปประดิษฐ์ไปคิดไปอะไรก็ตามที่ ทำออกมาแล้วเนี่ยไม่สอดคล้องกับซุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เรารอดพ้นจากสิ่งดังกล่าวนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่อันตรายต่อเราในชีวิตบั้นปลายของเราในวันกิยามะห์นั่นเองนะครับสำหรับอัลกีดะห์ในวันนี้คงต้องจากลาท่านพี่น้องไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้วะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อับดุลฮาลีม สุไลหมัด ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา
วิทยุเสียงอิสลาม ขอเชิญรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหารายการโดยพิมพ์คำว่า Muslim on Air